เรื่องเล่าจากประสบการณ์ชีวิตของผู้อื่นนั้น มีคุณค่ามากสำหรับผม และยังสามารถช่วยร่นระยะเวลา การลองผิดลองถูกให้กับผู้คนที่คิดจะเดินตาม ดังนั้นจึงเป็นเรื่องปกติที่คนเรามักจะแสวงหาผู้นำทาง ผู้รู้จริง เพื่อที่จะก้าวเดินไปในทางที่ถูกต้อง ต่อไปนี้เป็นตัวอย่างของวิธีคิดที่ถูกนำมาใช้แล้ว สามารถประสบความสำเร็จได้ ถือได้ว่าเขาเหล่านั้นเป็นนายของตัวเอง และยังมีรางวัลตามผลงานที่ตัวเองทำมากมาย ซึ่งคุ้มค่าและน่าลอง นั่นคือนักลงทุนที่สามารถเรียนทางลัดจากประสบการณ์ชีวิตของผู้อื่น เพื่อให้ตนนั้นสามารถประสบความสำเร็จในโอกาสต่อไป จึงเป็นสิ่งที่ผมอยากจะนำเสนอในมุมมองสาระของการพูดคุยจากประสบการณ์ชีวิตเก่าๆของบุคคลเหล่านั้น เตรียมตัวพบกับเรื่องเล่าประสบการณ์ชีวิตในหลากหลายแง่มุม หลากหลายสังคม ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันนำมาเล่าประสบการณ์ชีวิตของเขาเหล่านั้นให้ทุกท่านได้รับฟังเร็วๆนี้ในช่อง Udomsuk Intergroup Channel ขอบคุณครับ